สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้าฟ้าครึ้มๆค่ะ วันนี้พามาดูในสวนข้าวโพดก็เริ่มเหลืองแล้วลองหักไปต้มดู ก็ยังไม่ทัน ยังไม่ทันเหนียวอ่ะ คือเขาเม็ดยังไม่ค่อยเต่งเท่าไหร่ อันนี้ก็พอได้อยู่ เนี่ย จะแกะให้ดูเนี่ย แต่ต้องรอก่อนนี่ ต้องรอก่อน ถ้าแหวกปุ๊บนี่เขาจะมีตัวอะไรมาเจาะก็เลยไม่อยากแหวก ก็หักไปลองต้มกิน สิบฝักได้ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว มีอยู่แค่นี้เลยค่ะ ลอง ลองเอามาปลูกกินดู ต้มกินเอง หวานมาก อันนี้ก็โดนแมลงกัดยอด ก็เลยขึ้นมาแบบนี้ นี่ เริ่มแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าน่าจะไอ้นี่ได้แล้ว รอให้ฝักเขาเหลืองๆหน่อย ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ อืม เดี๋ยวจะเอาปลูกฟักทองไว้ใต้ต้นข้าวโพด คือจะให้พอข้าวโพดเขาขึ้นแล้วเนี่ย พอข้าวโพดเขาตัดหมดแล้ว เดี๋ยวจะให้ฟักทองเขาขึ้นตามมา แล้วก็เดี๋ยวตัดข้าวโพดแล้วก็จะดายหญ้าออกนิดนึง เพื่อที่ไม่ให้หญ้าเขาคุมฟักทอง เห็นไหมคะ ฟักทองกำลังขึ้น ปลูกไม่เยอะค่ะ ฟักทองปลูกอยู่ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ มีอยู่ห้าหลุม ปลูกไว้แค่กิน ไม่ได้ปลูกขาย เหมือนข้าวโพดอะค่ะ ปลูกไว้แค่นี้ ปลูกไว้แค่กิน เมื่อปีที่แล้วก็ปลูก ปลูกเท่านี้แหละ แล้วมาปลูกรอบสองกินจนไม่ไหวอะค่ะ คือเราไม่ต้องซื้อเขากิน เราปลูกกินเอง อันนี้ก็จะเป็นผักอีตู ก็โรยไว้ซองหนึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หอมมาก ผักอีตูจะหอมมาก เนี่ยค่ะ อืม มีแต่ผักบ้านๆไง อันนี้เป็นผักชีลาว คือจะเอาเม็ดเขาไว้ เขาขึ้นเองเม็ดไม่มี ไม่ต้องซื้อเขาให้เขาขึ้นเองแล้วก็ให้เขาออกดอก เพื่อที่จะขยายพันธุ์ มีอยู่สองต้นสามต้นนี่แหละ ผักชีลาว ก็มันให้เขาขึ้นไว้ เอาดอก อันนี้ก็จะเป็นพริก นี่ค่ะ นี่เป็นพริก เห็นไหมคะพริก นี่ มีอยู่เจ็ดต้น ตรงนี้ดินไม่ค่อยดี พยายามเอาปุ๋ยใส่แล้ว เอาขี้วัวใส่ เอาปุ๋ยน้ำใส่ เนี่ยค่ะ ดก กำลังออก เห็นไหมคะ ดกมาก นี่ค่ะ ของปลูกกินเอง ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ